มีเหรียญอยู่ <laughs>
ดูสิงโตว่าคือเขาเป่าเป็น
ทำไม่เป็น
เมื่อกี้
ใช่ ไม่รู้มันเป่าออกหรือเปล่าเจ๊ <laughs> มีน้ำลายออกมา อ๋อมันเป็นคิวรถพอดีเลยนะ อ๋อ แล้วลุงมันจะรู้ไหมเนี่ยแถวไหนอ๋อนั่นไง <laughs> เออ ยืนอยู่ เออเห็น เห็นอยู่ มันเมาส์อะไรกับใครอยู่ โปโล
คนมันเห็นเหมือนกันมันไม่เร็ว
เออแดงสุดแล้วเนี่ย เห็นไหมเนี่ย
ไม่เดี๋ยวถ้าเอาไปกินเหรอ
<laughs> มันไม่เห็นมันไม่มองด้วยซ้ำ น่าจะลูกค้า แล้วเนี่ยตามไป ตรงไปนี้ใช่ไหม อ๋อ เห็นแล้ว ฮะ อ๋อ
แต่เขาผู้หญิงคนเมื่อกี้มันเป่าไม่เป็นใช่ปะ